ศาลเจ้าแม่พระยางูนะครับ อ๋อได้สามตัว สิบกว่าคนเลยเหรอ สวัสดีครับ วันนี้เราเปิดคลิปกันที่สะพานรักทะเล บางขุนเทียนนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม บรรยากาศด้านในนะครับ จะมีความสวยงามอย่างไร มีคนพื้นที่แนะนำให้เรามามาถ่ายทำรายการนะ เดี๋ยวยังไงเราจะเข้าไปชมบริเวณด้านในนะครับ ตรงบริเวณสะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะครับ ก็ กฎข้อห้ามคือน้ำห้ามนำรถยนต์ทุกชนิดเข้ามาจอดในบริเวณนี้นะฮะ ยกเว้นนะครับ ที่นำรถเข้าบริเวณภายในได้ก็จะมีรถ มอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ และก็จะมีร้านเช่าสกูตเตอร์รถจักรยานนะครับ เต็มพื้นที่นะครับสำหรับบริเวณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงผมพาไปชมบริเวณด้านในนะครับ Travel บันทึกและเดินทางจะได้พาชมนะครับบริเวณ สะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะครับ ยังไงไปชมด้วยกันนะครับ ตอนที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ตอนนี้เรามาอยู่บนกลางสะพานนะครับ ตรงนี้คือคลองน้ำนะครับ บรรยากาศสวยงามร่มรื่นมากเลยนะครับ ข้างนอกนะครับจะมีบริการให้เช่ารถจักรยานนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะ แต่ สำหรับรายการที่เราทำจะเป็นการ ใช้วิธีเดินนะครับ ท่องเที่ยวเขาเรียก travel walk นะฮะ เดิน สำรวจศึกษาธรรมชาติแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ พื้นที่ใหม่ๆนะครับ อ่าด้านล่างก็จะมองเห็น ปลาตีนเยอะแยะเลยนะครับอ่าตรงปลายนิ้วเนี่ยนะครับจะมีปลาตีนสะพานตรงนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์สามารถ ขึ้นมาได้นะฮะ ยกเว้นอย่างเดียวข้อห้ามนะครับ ห้ามนำรถยนต์ขึ้นมานะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับถ้าบรรยากาศมันมืดค่ำนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือเรานะครับก็จะเป็นป่าชายเลนนะ ช่วงนี้แดดร่มลมตกนะครับบรรยากาศกำลังดีเลย อันนี้คือป่าโกงกางของแท้เลยนะครับเนี่ย ชุมชนศรีกุมารนะครับแขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ ที่เขาบอกว่า ทะเลกรุงเทพก็คือตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะผมจะพาชมความสวยงามของธรรมชาตินะฮะ เดินชมไปด้วยกันนะครับผม ข้างหน้าเราตอนนี้ก็คือเรามองเห็นปลาตีนยังไงเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่คือปลาตีน ตัวหนึ่งอยู่ในแอ่งน้ำนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยกำลังคลานออกมา เยอะครับตรงนี้เยอะเลย แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เยอะแยะเลยนะ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ช่วงนี้น้ำทะเลลดนะ เรามองเห็นเห็นไหมนะครับตรงปลายนิ้วตรงนี้นี่นี่อันนี้จะมีนกนะครับผมมีนกเหยี่ยวนกอะไรนะครับสำหรับคนพื้นที่นะครับ แนะนำบอกว่าตรงที่เราอยู่จะมีนกเหยี่ยวนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่านี่เลย อันนี้นกเหยี่ยวนะครับอันนี้สำหรับคนที่ศึกษาหาความรู้ ตรงนี้เลยครับ เพราะผมได้คำแนะนำจากคนพื้นที่ว่ามีนกเหยี่ยวนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่านี่เลย อันนี้ก็คือความงดงามของธรรมชาติบ้านเรานะครับนี่เลยโอเคแดดกำลังล่มลมตกนะ โอเคเดี๋ยวพาไปจุดข้างหน้านะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ใช้จักรยาน หรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่มีเสียงนะครับ โอเคเราจะไปจุดอุโมงค์ต้นไม้ป่าชายเลนนะครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับป่าชายเลนของบ้านเรานะครับ ยังไงศึกษานะครับ ชมความงามไปด้วยกันเลยนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีนักท่องเที่ยวก็น้อยนะครับ ยอมรับเข้ามาบริเวณด้านในนะฮะอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ แดดไม่ร้อน เหมาะสำหรับ ครอบครัวมาทำกิจกรรมได้เลยนะครับ เข้ามาด้านในนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับผม โอเคตอนนี้เราได้มาถึง อุโมงค์ต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศสวยงามมาก ร่มรื่นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เราได้เข้ามานะครับเพราะตรงนี้เรายังไม่เคยเข้ามาเพราะ วันที่เราได้ไปทำคลิปที่สะพานแดงนะครับก็จะมีคนพื้นที่แนะนำเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเราตอนนี้คือศาลเจ้าแม่พระยางูนะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับร่มรื่น สำหรับสายท่องเที่ยวนะฮะผมว่า เหมาะที่จะมาเที่ยวตรงนี้เลยเขาเรียกว่าท่องเที่ยวสายธรรมชาตินะครับผม เป็นพระเอกให้หน่อย เป็นพระเอกให้หน่อย <laughs> โอเคตอนนี้เรามาตรงบ่อ ตรงบ่อนี่สวยงามมากเลยเราเจอนะครับนักตกปลา จิ๋วเราอ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมผลงานด้วยกันนะครับผม <laughs> โอเคตกปลาอะไรเนี่ย
ตกปลากุเลาครับ
ได้ไหม
ได้พอ
อ๋อได้เหรอโอเคนี่ไงโอเคนี่ไงผลงานเขาผลงานเขาอ้าวแล้วมาชมไปด้วยกันเลยนะครับ
พอได้ครับ
อ๋อได้สามตัว
มีตรงนู้นอีกครับ
มีโน้นอีก
ใช่
อ๋อ อันนี้เป็นบ่อธรรมชาติหรือว่าไง
บ่อธรรมชาติครับ
อ่า อันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่เขาได้ปลากุเลามา อันนี้เราใช้เหยื่ออะไรเหยื่อเหยื่ออะไรเขาเรียกว่าเหยื่อล่อหรือว่า
ใช้เหยื่อปลอมครับ
เหยื่อปลอมอ๋อเหยื่อปลอมใช่ไหมอ๋อนี่นี่เลย เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเขาได้สามตัว ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ทั้งหมด
หลายตัวเลย
โอ้เยี่ยมเลย
ได้ปลาแบบเนี้ยหลายตัวแล้วครับ
นี่เหรออันนี้เขาเรียกปลากุเลาใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม่ใช่กุเลาอันนี้เห็ดโคนครับ
อ๋อเห็ดโคนอ๋อ ไอปลาที่เนื้อ ทอดแล้วอร่อยใช่ไหมจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ ทอดได้ทั้งตัวครับ
เออใช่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  บรรยากาศดีมากเลย จุดที่คนไปไกลไหม จุดที่คนไปตอนนี้
ใกล้อยู่ครับ ใกล้อยู่
ประมาณ
กิโลครึ่งครับ
กิโลครึ่งใช่ไหมตรงนั้นจะเป็นจุดที่คนไปตรงนั้นเยอะใช่ไหม
เยอะที่สุดเลยครับ
เยอะที่สุดใช่ไหมโอเคงั้นไปก่อนนะ
ครับครับ
โอเคครับผม
โชคดีครับ
ครับผมครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงไปกันต่อเลยนะครับ ชมบรรยากาศ ชายทะเลของบ้านเรานะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ตรงที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ อ่าก็จะมีนะครับนี่เลยเดี๋ยวให้ชมนี้นะ อ่าแล้วก็จะมีครับนกนี่ก็ยางขาวนะครับบินมา บรรยากาศร่มรื่นนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ โอเคอีกสองกิโลครับจะถึงป่าชายเลนเขตบางขุนเทียน ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันหยุดหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะผมว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะเพราะ ที่เราผ่านมาจะเห็นนะครับ มีซุ้มสำหรับ ขายพวกเครื่องดื่มอาหารนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับเดี๋ยวยังไงไปชมด้วยกันเลยนะครับ ไปทะเลอีก หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับผม ยังไงไปชมด้วยกันเลย อ่าตัวนี้เราอยู่บนสะพานนะครับสูง โอเค ตอนนี้ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะฮะเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะ สวยงามมากเลย สำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาตินะผมว่าไม่ควรพลาดนะครับ ชายทะเลบางขุนเทียนนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็คือกังหันลมนะฮะ แต่ใบข้างหนึ่งชำรุดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเราเดินทางไปข้างหน้านู้นเลยนะครับ เข็นอะไรเนี่ย
ข้าว
ข้าว
มาเลี้ยงเด็กๆเอามาเลี้ยงเด็กๆ
ได้เข็นอะไร อ๋อไม่ได้เด็กอ๋อนี่ใช่ไหมเด็กๆนี่ใช่ไหม
<laughs>
อ๋อ อ๋อข้าวอ๋อข้าวเลี้ยงเด็กๆเนี่ย
อ่ะ
<laughs>
สิบกว่าคน
ยังไง สิบกว่าคนเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนที่สามสิบ
อ๋อเหรอ
เออแล้วเขามาทำหมันให้เนี่ยในซอยเนี่ยแล้วมันตายไปสิบกว่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอเอออ่าโอเค
เนี่ยไอ้ เนี่ยไอ้ที่เรือเนี่ยเอายาให้มันกินถึงจะหาย
อ๋อเหรอเอายายก็เขียนอย่างนี้นะ
โอ้ยบอกบอกไม่ทันนะโผล่ไปทันนึงแล้วนะเมื่อกี้
อ๋อเหรอเหรออ่าโอเคครับผมโอเคไกลไหมเนี่ยไปไปนี่กัน
ไม่ไกลได้ถึงกันแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหมโอเคครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม ตรงนี้นะครับ ที่จอดรถสำหรับผู้มาทำกิจกรรมอะไรตรงนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเปิดบริการทุกวันนะครับเวลาที่เปิดทำการก็คือหก ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ นนะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือทะเลกรุงเทพนะครับ นี่เลย